Bikini News.
สวัสดีค่ะ พบกับพิงค์ในรายการ Bikini News เซ็กซี่แต่ไม่ไร้สาระค่ะ วันนี้จะพาไปชมสุดยอดความหรูหรา ขณะเดินทางบนเครื่องบินของบรรดาพี่มหาเศรษฐีในชื่อ The Resident ซึ่งถ้าได้เห็นแล้วก็บอกเลยค่ะว่าคุณจะลืม First Class ไปเลย
เอติฮัดแอร์เวย์สายการบินชื่อดังระดับโลกของประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ได้เปิดตัว The Residence อพาร์ตเมนต์ลอยฟ้าขนาด 125 ตารางฟุต ที่อยู่ภายในเครื่องบิน Airbus A380 ซึ่งมีทั้งห้องนอน ห้องรับแขก ห้องอาหาร และห้องน้ำค่ะ โดย The Residence นั้นแน่นอนค่ะว่าสายการบินก็ได้มุ่งไปที่ผู้โดยสารกลุ่มบนสุด ที่นิยมเดินทางด้วยเครื่องบินส่วนตัวเป็นประจำค่ะ ซึ่งคนกลุ่มนี้มักจะเลือกใช้บริการที่ดีที่สุดและสะดวกสบายที่สุดเหนือกว่าชั้น First Class โดยเหตุนี้ค่ะ Etihad Airways จึงได้สร้าง The Residence ขึ้นมาค่ะ ดีน่า มารี เอเวแนนผู้จัดการแผนกอบรมชั้น First Class ของ Etihad Airways เผยว่าทางสายการบินต้องการยกระดับการบริการเทียบเท่ากับโรงแรม 5 ดาว ดังนั้นเราจึงต้องการแข่งขันกับโรงแรมชั้นนำระดับโลกทั้งหลาย ที่เคยได้รางวัลด้านการบริการสุด Exclusive มาแล้วค่ะ และนอกจาก The Residence แล้วในเครื่องบิน Airbus A380 ลำนี้ ยังมีทั้ง First Apartment ในชั้น First Class ซึ่งผู้โดยสารจะมีห้องโดยสารที่มีความเป็นส่วนตัวมากขึ้น กว้างขึ้น มีที่เก็บของมากขึ้น และมีจอทีวีทัชสกรีนที่ใหญ่ขึ้น นอกจากนั้นก็จะมี Business Studio ในชั้น Business ซึ่งมีที่นั่งที่มีขนาดใหญ่ขึ้นและสะดวกสบายมากขึ้นค่ะ
สำหรับราคาของการเดินทาง และพักผ่อนใน The Residence อยู่ที่ 20,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 657,000 บาทต่อการเดินทาง 1 เที่ยวค่ะ ระหว่างอาบูดาบีสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ไปยังลอนดอนประเทศอังกฤษสำหรับใครที่อยากจะเข้าถึงความสะดวกสบายระดับสุดยอดก็ลองไปกันดูนะคะ สำหรับวันนี้พิงค์และ Bikini News เซ็กซี่แต่ไม่ไร้สาระขอลาไปก่อน วันนี้ขอขอบคุณบิกินี่สวยๆ จากวีเลิศเจ้าเดิม แล้วก็สถานที่ดีๆ แบบนี้จากชบาแฟมิลี่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Piece of you, that is what we want. Do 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 do.